สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Image Head Channel นะครับ วันนี้ก็ มาแปลกบ้างนะ เห็นน้องๆสองคนก็เป็นคลิปที่นอกเหนือจากโมเดลของเล่นบ้างนะครับ
แขกแขกรับเชิญ
อ่าเป็นแขกรับเชิญ
เชิญ
ก็อยู่บ้านเดียวกันจะรับเชิญทำไม
อ้าว
นะอันนี้ก็เป็น กล่องสุ่มอาหารทะเลนะครับ ช่วงนี้กำลัง
กำลังฮิตเลย
ฮิตกำลังฮิต อันนี้เป็นเจ้าไหนนะ
กล่องสุ่มห้าร้อยบาท
กล่องสุ่มอาหารทะเลห้าร้อย
ชื่อชื่อเพจ
ใช่
ร้อยบาท
บาทไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะแคร์
ไม่ใช่เจ้าดังไม่ใช่เจ้ายังไม่ใช่เจ้าดังตอนนี้เพราะว่าอันนั้น
ไม่ใช่เจ้าดัง อย่าไปพาดพิงเขาไม่ได้พาดพิงไม่ได้
เจ้าเจ้าดังคือแบบ
อันนั้นจองไม่ไหวจริงๆ
เป็นหมื่นเนี่ย
ใช่
อันนี้เราก็ได้แบบเพจเพจใหม่เพิ่งน่าจะเพิ่งสร้างไม่เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะว่าเห็นคนกดไลค์ประมาณ
ใช่ค่ะ
แปดพันถึงหนึ่งหมื่นนะครับก็เลยลองเบียดได้มาสักหนึ่งกล่องนะ
ลองเสี่ยงให้ดูก่อนเนาะเออ
เออว่าว่าข้างในเป็นอะไรเราไม่แน่ใจว่าคุ้มหรือไม่คุ้ม
ครับ
นะอันนี้ก็นอกเหนือจากการรีวิวของเล่นหน่อยนะจะได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะนั่งกันหน้าบ้านเลย
อืม
นะครับก็เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูอ่ะอันนี้ค่าส่งมันประมาณสองร้อยบาทนะครับ
ใช่รวมกล่องโฟมรวมอะไรใช่ไหม
ใช่ก็เจ็ดร้อยอันนี้คือสั่งมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็เขาจะส่งมา
หนึ่งวันถึง
ใช่อันนี้ได้ประมาณช่วงสายๆนะครับแต่ผมไม่อยู่บ้านก็เลยมามาเปิดให้ตอนประมาณ บ่ายสามอ่ะนี่บ่ายสามแล้วโอเค
ละลายหมดแล้วมั้ง
ไม่รู้เป็นไงบ้างนะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลย อ่ะอันนี้ก็อันนี้ครับ ใส่ถุงมือก่อนเพื่อป้องกัน
เพื่อความสะอาด
อ่าเพื่อความสะอาด
แต่ถุงมือใช้แล้วนะ
ถุงมือยังไม่ใส่
ไอ้ไม่ใช่เหรอ ใช้ไอ้นี่มา
มีบ้างอาจจะรกนิดนึงนะครับ นี่อันนี้คุณพ่อเตรียมติดเตาให้แล้วนะครับ <laughs> มาแกะกันเลยตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอะ เออ จะได้กินคือจะได้กินอะไรวันนี้
ถ้ายืนบางทีมันมันอาจจะหลุดเออ ไม่รู้จะได้อะไรอาจจะมีนางเงือกก็ได้นะครับ
เออ
หรือจะเป็นโจรสลัด
กินอะไรวันนี้
ฉลามเปล่ะ
ฉลามเลยเหรอ ฉลามซื้อในเซเว่นก็มี
ไม่ใช่ฉลามบุก
ขวดละสิบบาท
ฉลามบุก
มันตื่นเต้นตรงที่ว่าเอ๊ะจะได้กินอะไร
ตื่นเต้นตรงนี้โบ๊ทแกะได้ไหมวันนี้
เฮ้ยขาดแล้วกล่องโฟมอะ
ไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวเปิดค่อยๆเปิด
อืมกลิ่นลึบเลยอ่ะ
กลิ่นมาแล้ว
เปิดมาท่าดา
นี่เอา
นางเงือก
น่าจะเน่าแล้วนะ
เอาไม้เลย
อือหือ กลิ่นทะเลอะ
มาลุ้นลุ้น
ตื่นเต้นมาก
แต่ว่าแค่นี้แงมๆก็กลิ่น
กลิ่นมาแล้ว
เดี๋ยวเอ็งเอ็งกลิ่นตรงรูปปะเนี่ย
ทะเลใช่
ตรงดิ
กลิ่นไปโดนกล่องโฟมอย่างเดียวเลย
กลิ่นทะเลอะ
ฉลามนี่เลย
มีฉลามไหมอันนี้ควันนี่ไม่ใช่ไดไอนะครับ
เย
โอ้ยเห็นหมดแล้ว
เฮ้
้
เนี่ย
ยอันนี้คือกล่องสุ่มบิงซูนะครับ
ไม่ใช่
มีแต่น้ำแข็งมาให้ครับ
อ่าดูอย่างแรกเลย
เอาน้ำแดงราดกินได้เลยเนี่ย
ได้ได้เลย
อย่างแรกอันนี้น่าจะเป็น
อ่ะ น้ำแข็ง
เออน้ำแข็งโหเยอะ
โอ้ยปลากระพง
เฮ้ยเฮ้ยป้าโอ้โห
มาก ไม่เยอะมากน้ำแข็งอะ
ปลาเผาอะไรเนี่ย
เฮ้ยอันนี้บางปะกงนี่ว่ะ
ปลาพง
อ๋อ
น้ำแข็ง
โอ้โหน้ำแข็งเยอะครับนี่
โอ้ยนี่ครับ
อุ้ย
กั้งกระดานครับ
กั้ง
กั้งอะไรนะ
กั้งกระดาน
อย่างแรกอย่างแรกกั้งกระดาน
เป็นไงฮะ โอ้โหนี่ชูนะเดี๋ยวเทียบ
นี่มีไข่ด้วยโอ้ยปล่อยดีกว่า
อือหือ
เทียบเทียบ
ปล่อยดีกว่ามันมีไข่มีไข่
ทำไมฮะ อ๋อเอาไปปล่อยเนาะอ๋อใจบุญเนาะ
เออไปปล่อยเลยปล่อย
ปล่อยอย่างนี้เรียกโง่ <laughs> ตายเลย
มีกี่ตัวไหนมีกี่ตัว
ปล่อยลงปล่อยลงกระเพาะเนี่ย
อ่าโอเค
นี่มีสามตัว
อ่าใส่ถาดไว้เลยนี่
อันนี้เนี่ยกั้งกระดานสามตัวนะครับ
มีสามตัวนี่
อ่า นี่มาเรียงไว้นะครับ
มีสามตัวนะ
กั้งกระดานครับ
อืม
อันนี้เป็นกั้งนี่ต่อกั้ง
กั้ง
อันนี้กั้งอะไร
แก้ว
แก้ว
กั้งแก้ว
ใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยไหนขอดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขี้คีบมันเหรอ
เนี่ย
ไม่ใช่
มือมันอะ
ใหญ่อยู่
เฮ้ยทำไมตัวนี้มันคนละสีอะ
ใหญ่มาก
ตัวผู้ไง
โหได้กี่ตัวกั้งกี่ตัวไหนมานับดิ
ไม่รู้อ่ะ
นี่เลี้ยงเลยเลี้ยงดิ
เยอะนะกั้งอ่ะ
เออแต่กุ้งไม่มีเลย
กุ้งมีฝั่งนู้นเห็นแล้ว
นั่นนะสายตานี่ไวนะครับ
เฮ้ยเยอะอยู่นะ คิดละในใจคิดละทำอะไรกินดีวะ
เนี่ยคลิปคลิปคลิปนี้ให้น้องๆเฉิดฉายกันบ้างนะปกติเห็นแต่หน้าผมคงจะเบื่อกันแล้ว
แต่ว่าก็มีสลับกันไปครับ
นี่
โอ้โหกั้งเยอะนะเนี่ย
เรียงสวยๆดิ
เออเยอะ
เออทำไปเล่นไปไหนโบนัมดิกี่ตัว
อันนี้ตัวเล็ก
สิบสองได้ปะสิบเอ็ดสิบสองตัว
ประมาณเกือบเกือบโหลนะต่อไปครับอันนี้หมึกกระดองครับ
ต่อมาดีกว่า โอ้โห ใหญ่นะ สองมือ
อันนี้เป็นหมึกกระดองไหนก็ดูหน้าหน่อย
หมึกกระดอง
หนวดอยู่ครบไหม
ครบ
วิแข็งเป๊กเลยอ่ะ
ใช่ นี่
โหสุดยอด อ่ะใส่ไว้แยกไว้แยกไว้
ไว้ในนี้
หัวหมึกใหญ่เนี่ย
ต่อไปเฮ้ยนี่ครอบกินมากหอยหวาน
อะไรครับเนี่ย
หอยหวาน หอยหวานหนึ่งกำมือค่ะ
แต่ตัวไม่ได้ใหญ่นะไพวัน
หอยหวานหนึ่งกำมือ
เออนี่ถือว่ายังดี ถ้าเผาแล้วก็จะเล็กกว่านี้อีกนิดนึง
ก็คือเผาแล้วได้กินแต่เปลือก
ใช่ แข็งๆดีมีแคลเซียม
ลองนี้
ประมาณหอยหวานประมาณหนึ่งกำมือได้
ได้ถ้าพวกหอยใส่นี่ไว้ก็ได้จะได้แบบ ไม่บังตัวอื่น
น้ำนี่เย็นอยู่เลยนะ
เอาเย็นนี่ครับ เดี๋ยวน้ำแข็งเราเอาไปทำพวกบิงซูต่อได้ใช่ไหม
อืมใช่
เดี๋ยวชงน้ำแดงมาเลย
โอ้โหของสวย
<laughs> บิงซูรสอาหารทะเลนะครับ
เอามาหอยเอาพวกหอยขึ้นก่อนดีกว่า
อ่ะหอยไป
ต่อมาหอยเชลล์อุ้ยได้เยอะอยู่นะตัวใหญ่ด้วย
ไม่เปิดมันสีเนี่ย
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วเหรอเชล
ต้องไปทำความสะอาดก่อนเอามารับประทานเนาะ
ไหน โอ้โหโอ้โหตัวใหญ่บด
ตัวใหญ่นะครับเนี่ย
จะได้จะได้
อืม
นี่นี่นี่บังบัง
โฟกัสโฟกัสนะ
เป็น beauty blogger
นี่ต้องเป็นไอ้นี่
นี่อะไรอ่ะ
ย่างเนยย่างเนย
เฮ้ย
อบเนยอบเนยเออเยอะนะจริงๆแล้วอ่ะ
อบชีสอบชีส
ถาดมีเยอะถาดมีเยอะไม่ต้องกลัวไม่ต้องรวมก็ได้เอามาให้ตั้งหลายอัน
ต่อไปนะครับนี่ไฮไลท์นี่ไฮไลท์
นี่แหละครับบางประกงเฮ้ย
ไม่ใช่ปลากระเพรา
เฮ้ยปลากระพงเฮ้ยถูกแล้ว
โอ้โห
อันนี้ประมาณถึงโลไหม
โอ้ยไม่ตายอ่ะ
เฮ้ยดิ้นอยู่เลย
ดิ้น
เดี๋ยวเราเอาฟาดหน้าแพททักทีดิ
เฮ้ย
อันนี้น่าจะเป็น ทอดน้ำปลาไม่ก็นึ่งมะนาว
อ่าทำเป็นไหม
ไม่
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ไม่ก็คือไปซื้อเอา
เออ
อืม
ปลากระพงไปซื้อเอา
โหนี่ครั้งแรกนะครับถือว่า
เยอะอยู่นะอุ้ยคุ้มนี่
คุ้มเฮ้ยนี่กุ้ง
โอ้ยกุ้งอันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำอันนี้
อ้าวแล้วบอกทะเล
ไม่รู้
เอ้ยมีเห
อ่ามีหอยอันนี้เป็นหอยแอบนะครับ
ลืออยู่
ทำไมครับ
เออ
เพราะว่าแอบอยู่ข้างใน มีหลายตัว
นี่โอ้โห ยังไม่หมด เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โห นี่เป็นไง
นี่ยังมีอีก
โอ้ยตัวเล็ก
น้องน้องแอบอยู่
อันนี้ปู
ปูเฮ้ยนี่ปูอะไรอ่ะ
ปูม้าใช่ไหม ปูดำปะ
ปูทะเลปูม้าแต่ว่าตัวเล็ก
ปูอะไรอ่ะ
ไม่ได้ใหญ่
ปูอะไรไม่รู้อันนี้ปูอันนี้ปูม้า
นี่ปูอะไร อ๋อนี่ปู ปูไทยป่ะเนี่ย
อันนี้ปูม้าแต่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ว่าอันนี้ปูอะไรก็ไม่รู้อ่ะใครรู้คอมเมนต์คอมเมนต์มา
ไหน เฮ้ยมีไข่
เออ
อ๋อไม่มีเห็นตับปิ้งไว้นึกว่านึก
มีพิษปะเนี่ยกินได้ไหมเนี่ย มีพิษปะเนี่ยกินได้ปะเนี่ย
ว่ามีไข่ ชอบหลุดโฟกัสตลอดเลย อันนี้กุ้งนะครับเป็น
นี่
กุ้งแม่น้ำ
ใช่เหรอ
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำใช่ไหมกำกามใช่ไหมล่ะ
กุ้งกล้ามกราม
อืม
อืม ประมาณครึ่งโลได้ปะ
ถึงเหรอ
ถึง
แต่ถือว่าเยอะนะ
อืมห้าร้อยคุ้มถือว่าคุ้มมากเอาจริงๆคุ้ม
คุ้มไหมห้าร้อย
คุ้มมาก
นี่มีอะไรด้วย
โอ้โห
มีไข่
น้ำแข็งคุ้มแล้วแค่น้ำแข็งอะ
อืม มีอะไรอีกบ้างดูดีๆเผื่อแบบ
มี
เดี๋ยว
มัน
แล้ว
งมเดี๋ยวงมกัน
งมลงไปงมลง
ไม่เดี๋ยวให้โดดลงไปเลย
หัวลงไปงมก่อนเผื่อเจอพวกแมงกะพรุนไงมันใส
มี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 อีก
นี่เหล็กตัว
<laughs> หอยแอบ เฮ้ยถือว่าคุ้มนะครั้งแรก
ลองชิมนี้ลองชิมน้ำแข็ง
นะ
ลองชิม
มันจะเย็นนะ
เออลองชิมไหม
ชิมน้ำไหมว่าเค็มไหม
เอาไปลองชิมว่าน้ำทะเลจริงหรือเปล่า
เออ ใช่
เขาจะเผื่อเขาหลอกเราไม่ใช่เออว่าไม่ใช่ทะเลจริง
คือส่งตรงจากทะเล
น่าจะท้องร่วงก่อน
ถ้าโบชิมปุ๊บรู้เลยว่าทะเลที่ไหน
เออ ทะเลกรุงเทพมั้ง
ครบไหมครบไหม
หมดแล้วหมดแล้ว
กูเย็นจริงอะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวมาสรุปกันว่าได้อะไรกันบ้างนะครับ จะกินเลยเหรอ
กินเลย
อ่ามาสรุปกันหน่อยว่าเราได้อะไรกันบ้าง กับกล่องสุ่มเจ็ดร้อยบาทเฮ้ยห้าร้อยบาทสิ
ห้าร้อยค่าส่งร้อยสิบ
อันดับแรก
ปลาพงนะครับ
นี่ปลากระพง
ไซส์ก็ประมาณ
ยังไม่ตาย
ไม่ถึงสามขีดสี่ขีด
แขน ใช่เหรอ
ไม่ถึงโลอ่ะ
ใช่เออน่าจะประมาณสามสี่ขีด
น่าจะไม่ถึงอ่ะน่าจะไม่ถึงโล
ครึ่งโลอ่ะประมาณ
ใช่
อ่าโอเค
ถ้าตามร้านกระพงเท่านั้นปรับประมาณสองร้อยห้าสิบสามร้อย
อืม
อืม
ในนี้ไม่ได้แปรรูปไงเรายังไม่ได้ผ่าท้องอะไรเลย
ใช่ แล้วก็ต่อมา
เป็นหมึกกระดอง
หมึก กระดอง
ตัวใหญ่อยู่ครับประมาณฝ่ามือหนึ่ง
ของฝ่ามือ
ฝ่ามือหนึ่งเขาวัดอย่างนี้
สอง เนี่ยฝ่ามือหนึ่งเลยเนี่ย
นี่น่าจะเป็นตัวผู้นะ
ทำไมอ่ะ
ไหน
มีหนวดเนี่ย
ตลกอีกแล้ว <laughs> อ่ะต่อไป
อ่าต่อมากั้งได้เยอะนะกั้ง
ก้างแก้วก้างแก้ว
ถือว่าตัวใหญ่
อืมเทียบกับมือนี่ใหญ่อยู่นะ
อยู่ ใช่แต่ว่าใหญ่ตัวเดียว
ก้างแก้วประมาณหนึ่งสอง
แต่ว่าใหญ่ตัวเดียว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้ก้างแก้วได้สิบสองตัวครับ
<laughs> อันนั้นเป็นพ่อมันที่เหลือเป็นตัวลูก
ใช่
โหลหนึ่งพอดี
ต่อมานะกั้งกระดานได้ประมาณ
สามตัว
สามตัวใช่ถือว่าตัวใหญ่นะ
สามตัว
ใช่
เออ
สามตัวโล
นี่มีไข่ด้วยเนี่ย
ไม่ถึง
เดี๋ยวไว้ปั้นใส่ซูชิเอา
สามตัวสองขีด
<laughs> โอมากาเสะป่ะ
ใช่ปะ โอเค
มาต่อมา กุ้ง
อือหือ
กุ้งแม่น้ำไม่ใช่กุ้งกุ้งทะเลกุ้งแม่น้ำ
กุ้ง ใช่
อืม
กุ้งกำกาม
ประมาณสิบตัวได้ไหม
ใช่
แต่ตัวไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่
อ่ะเทียบเทียบให้ดู
สิบตัว
ประมาณนี้
เฮ้ยแต่ก็ยังไซส์กำลังกำลังดีเผาก็โอเคอยู่
ใช่ได้อยู่คุ้มกับราคาห้าร้อยเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วก็ต่อมาไปไหน
อ่ะ เอาไปไปไหน
ต่อมามีปูอันนี้ไม่แน่ใจว่าปูอะไรแต่เนี้ยปูม้า
ปูปูทะเลสามตัว ปูม้าทะเลเนี่ยอันนี้ก็
อืม
เอออันเนี้ยปูม้า
ปูทะเลแหละแต่ว่าไม่รู้ชนิดเลย
วิ่งเร็วไหมตัวเนี้ย
ปูม้า ได้ประมาณ
เร็วมาก
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ปูม้าไง
เป็นม้า นั่นไง อันนี้ประมาณสามตัว
โอเคไม่ประมาณก็สามตัวนั่นแหละ
ซีซี
เออ
จะประมาณทำไมล่ะ
สามตัวแล้วก็อันนี้หนึ่งตัวอันนี้ปูอะไรก็ไม่รู้ไง
ซี แต่ตัวเล็กมากเลย
เออนี่ปูอะไรวะ
ปูนี่ตัวเล็กมากเลย
ใช่
ใครรู้เขาคอมเมนต์มาได้นะครับ
ใช่อันเนี้ยปูอะไรก็ไม่รู้
อ่าต่อไปครับมาที่โบ๊ทบ้าง
เป็นไอ้นี่ครับ
โบ๊ทนี่ให้รีวิวหอยหน่อย
หอยหวานครับ
<laughs> หวานไหมชิมสิ
น่าจะเค็มอันนี้ยังไม่ล้าง
นี่ก็ประมาณกี่ตัว
มันยี่สิบกว่าตัวได้แต่ว่าไม่ได้ตัวใหญ่
อ่าประมาณ อืมกำลังดีกำลังดี
หอยหวานครับไปเผา
อันเจี๊ยบ ต่อไปอันสุดท้ายครับ
เป็นนี่ครับ
หอยเชลล์
หอยเชลล์ครับ
เดี๋ยวเอาไปทำอบเนย
อืม
นี่
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวดูข้างในหน่อยว่าโอเคไหมเนื้อ ก็โอเคอยู่นะ
ใช่
ถือว่าสด ก็ประมาณเป็นเกือบเป็นโหลได้มั้ง
เลย โอ้ยประมาณยี่สิบ
ยี่สิบตัว
เกินนะ
สิบห้าตัวยี่สิบตัว
ได้
อือทีเด็ด อ่ะเดี๋ยวเรา นี่ครับหน่วยติดเตาคุณพ่อติดเตาเรียบร้อย
ติดเตารอแล้ว
เดี๋ยวรอไปดูว่าแปรรูปแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับการรีวิวนะครับกล่องสุ่มอาหารทะเล ห้าร้อย บาทนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้มก็ อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับส่วนตัวผมก็คิดว่าค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะฮะกล่องเดียวเนี่ยทานได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวนะครับ ก็จะขอลาเพื่อนๆกันไปตรงนี้เลยนะครับกับภาพบรรยากาศการทำอาหารจากกล่องสุ่มอาหารทะเล ห้าร้อย บาทนะครับยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง Image Head Channel ไว้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ